เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดำลูโตกันอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคขอบคุณดีเจนะครับผมมาวันนี้ผมจะพาไปเล่นเกมนี้เลย a s t e c นะทุกคนขุมทรัพย์แห่ง a s t e c นะครับผมก็อยู่ในค่ายดีเจนะคะและตอนนี้สูตรผมบอก 87% นะฮะทุกคน ผมจะพาไปดูว่า 87% เนี่ยเราจะซื้อฟีเจอร์ตามสูตรเนี่ยมันจะแตกไหม มันจะแตกไหมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ60ไม่เอา 3,000 ไม่เอาเอา 2,000 พอโอเค 2,000 พอฮะทุกคน เปอร์เซ็นต์น่าเล่นหุย5ตัวว่ะ12หมุนนะฮะทุกคน ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละ2นะฮะทุกคน โอเค ว้าวฮะเปิดแรก เป็นตัว Q ฮะ เป็นตัว Q เป็นไงเป็นตัว K เฮ้ยตัว J ช่องแรก J ช่องแรกสวยสวยฮะแบบนี้สวย สวยฮะแบบนี้สวย เฮ้ยเฮ้ยได้ทุนแล้วยัดแค่บวกกำไรแล้วด้วยทุกคน เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเหลืออีก10หมุนว่ะทุกคนเฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย โอเค เป็นยังไง288 บาทอีก7หมุนคูณ14ทุกคนเฮ้ยตัวคูณเริ่มแน่นแล้วนะตัวคูณเริ่มแน่นแล้ว ตอนนี้อะไรลงมาก็คือเป็นเงินเลยเป็นเงินแน่นอนนี่280เห็นไหมแค่2ตัวเองอะ กับวายตัวหนึ่งหุ้ยตัวแดงหัวแดง 1,600 เงี้ยแค่ 4,500 ว่ะ ซื้อ 2,000 ว่ะทุกคนกำไรเกินต้นทุนว่ะ ปิดคลิปสิฮะแบบนี้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเสียดายว่ะเอ้ยขอโทษนะทุกคน <laughs> คำหยาบคำหยาบนะฮะไม่ดีไม่ดีนะฮะน้องๆหนึ่งหมุนสุดท้ายคูณ20เป็นยังไงว้าวไปทีนะฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้ได้มา 4,788 บาทซึ่งกำไรก็เกินต้นทุนไป1เท่านะฮะนิดๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้สูตรแบบนี้ไปใช้ก็คอมเมนต์คำว่าสนใจหรือทักมาหาผมได้โดยตรงเลยนะผมบอกเลยว่าให้ฟรีแน่นอนนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ